ค่ะกลับมาพบกับพิมอีกครั้งนะคะในวิดีโอแกะกล่องลองกันดูแล้วก็มารีวิวกันเล็กๆน้อยๆนะคะวันนี้เนี่ยนะคะมาพบกันกับลิปสติกเซตใหม่นะคะซึ่งตอนที่จะเอามารีวิวเนี่ยนะก็แบบหวั่นใจเล็กน้อยเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยโดยส่วนตัวเป็นคนที่ชอบทาลิปกลอสนะคะเพราะเป็นคนที่คุยตลอดกินตลอดดื่มตลอดปากขยับไม่มีหยุดเลยนะเพราะนั้นก็กังวลว่าเอ๊ะถ้าเกิดมันเป็นลิปแล้วมันเป็นเนื้อ matte ด้วยเนี่ยมันจะเหลือเฉพาะขอบปากมันทำให้ปากแห้งปากลอกอะไรประมาณนี้นะคะปรากฏว่าหลังจากที่ได้ทดลองใช้มาเป็นสัปดาห์เนี่ยนะก็ มัน work แฮะนะไม่อยากจะตกร่องไม่อยากจะอะไรกับใครเขาแล้วก็ไม่ทำให้ปากพิมพ์ลอกอย่างที่แต่ก่อนเคยเป็นมานะคะวันนี้นะคะมาเจอกันกับเจ้าตัวนี้ค่ะคือ Love Lola นะคะนี่เขาจะเขียนจากด้านบนนี้ไป Love Lola นะคะเป็นลิปสติกนะคะ matte เป็นคอลเลกชันใหม่เขาที่บอกว่าคอลเลกชันนี้นะคะช่วยสร้างปรากฏการณ์แห่งสีสันซึ่งต้องบอกว่าสีเธอปรี๊ดปรี๊ดจริงๆนะคะกับคอลเลกชันใหม่ Love Lola นะคะเป็นเนื้อลิป matte ครีมเนียนนุ่มเติมเต็มร่องปากให้มีสีสันสดใสนะคะมีให้เลือกมากกว่า 40 เฉดสีด้วยกันนะคะเพื่อที่จะได้แบบไปสนุกสนานในลุคแบบคุณที่เขาบอกว่า be sexy and more นะคะวันนี้ก็เลยเอาเสื้อ sexy and more มานะคะเขาบอกว่าเจ้าลิปตัวนี้เนี่ยมีความพิเศษตรงที่นะคะมีส่วนผสมที่จะช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยป้องกัน ริมฝีปากของคุณจากแสงแดดซึ่งแต่ก่อนนี้เนี่ยพิมเคยใช้ลิปนะคะที่มีส่วนผสมของตัวป้องกันแสงแดดนี้นะคะแล้วปรากฏว่าลิปพิมไหม้ปากไหม้คุณเคยเป็นไหมแต่ตัวนี้นะคะใช้มาแล้วออกเจอแดดมาแล้วแล้วไม่เป็นนะแล้วยังนุ่มเหมือนเดิมนะคะถือว่าโอเคมากเขาบอกรวมทั้งยังมีตัวช่วยซ่อมแซมผิวนะคะแล้วก็เพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับริมฝีปากเราก็ไม่รู้มันทำงานยังไงเนอะแต่มันบอกว่ามันช่วยนะคะแล้วก็ยังมีไมค่านะคะเป็นส่วนผสมทำให้ลิปสติกเนี่ยมี pigment ที่สวยชัดเจนนะคะเขาบอกว่าเขาออกสีใหม่มาทั้งหมด6สีนะคะแต่ทีนี้เนี่ยวันนี้พิมมีทั้งหมด5สีด้วยกันนะคะที่จะมาโชว์ให้ดูนะคะแล้วซึ่งพิมก็สวอชมาให้ดูพิมอยากบอกว่านี่เป็นลิปเนื้อ matte ค่ะ <laughs> นะคะแล้วก็ชัดปรี๊ดมากๆเลยนะคะจากสีเบอร์แรกนะคะอันนี้คือ Bahama Mama นะคะสีที่2 Love Bug สีที่3 Ruby Grapefruit นะคะสีที่4นะคะ Smooch สีที่5สีสุดท้ายนะคะ Ultra Violet หรือสีที่กำลังทาอยู่บนริมฝีปากตอนนี้นั่นเองนะคะเดี๋ยวขอหยิบขึ้นมาให้ดูอันนี้คือเบอร์1นะคะเบอร์1เบอร์2โอ้โหแรงนะคะเบอร์3ไม่แพ้กันเลยไม่มีอันไหนที่แบบยอมกันเลยนะคะ4แล้วก็อันสุดท้ายนะคะ5นี่5อันแบบนี้นะคะ สีแรงๆทั้งนั้นนะคะแล้วต้องบอกว่าอันนี้เนี่ยพิมพ์ชอบอย่างหนึ่งตรงที่แพ็กเกจของเขาเนี่ยนะคะมัน compact เดี๋ยวนี้เนี่ยลิปสติกเวลาคุณไปเจอลิปสติกที่ไหนที่ไหนเนี่ยลิปสติกมันจะเริ่มอันใหญ่ packaging เริ่มจะโรโบคอปหรือว่าออกแนวไอออนแมนนิดนึงคือแบบมันเริ่มหนาเริ่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะทำให้บางทีเนี่ยเราพกในกระเป๋าของผู้หญิงที่บางทีมันเล็กๆเนี่ยนะคะแค่ลิปสติกก็หนักแล้วแล้วบางทีเราไม่ได้พกกันแท่งเดียว2แท่งถูกไหมเราต้องมีสีโทนนี้ผสมโทนนี้เราต้องทา3สีทับกันแล้วตามปิดด้วย gloss เราจะมีลิปสติกอยู่ในกระเป๋าใน 4-5 แท่งนะคะเพราะนั้นถ้าเกิดแต่ละแท่งใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเนี่ยนะหนักมากไหลจะหลุดเอานะคะอันนี้ถือว่าออกแบบ packaging ออกมาได้น่ารักทีเดียวนะคะแล้วก็ ดูหรูหรานะคะนี่เป็นแบบนี้เวลาที่มาเนี่ยนะคะเขาจะมาในกล่องสีแดงแบบนี้จากที่ไม่เห็นตอนแรกนะคะเป็นลักษณะนี้ ง่ายๆสบายๆแบบนี้นี่เองนะคะสำหรับสนนราคานะคะที่ขายกันนะคะในห้างก็คือราคาแท่งละ890 บาทนะคะแต่อย่างไรก็ตามอย่าลืมโปรโมชั่นของห้างโปรโมชั่นบัตรเครดิตโปรโมชั่นห้างแต่แล้วที่พิมเห็นนะรู้สึกว่าเขาจะมีขายตามพวกร้านเครื่องสำอางใหญ่ๆที่อยู่นอกห้างเช่นกันนะคะลองไปเช็คดูนะคะแต่ว่าจะมีสีครบเท่าในห้างหรือเปล่าอันนี้พิมไม่สามารถรับประกันได้นะคะต้องบอกว่าอันนี้เนี่ยหลังจากที่ตอนแรกพิมเห็นเนี่ยนะคะทั้งหมด5สีตรงนี้นะถ้าตัดสินจากความที่เป็นตัวพิมเองนะ5สีนี้นะพิมจะบอกเลยว่าพิมจะชอบสีนี้มากที่สุดนะคะหรือสีที่ชื่อว่า Smooch นะคะแต่ว่าพอหลังจากที่ได้ทาไปจริงๆแล้วนะคะได้ออกไปข้างนอกได้อะไรอย่างนี้นะปรากฏว่าพลิกล็อกมากพลิกล็อกมากเพราะกลับเป็นว่าสีที่ชอบสุดคือสีนี้นะคะคือบาฮาม่ามาม่านะคะคือสีเบอร์1นี่เองคือแบบตอนที่เปิดหลอดมาเนี่ยนะพิมต้องบอกเลยว่าไม่คิดว่าจะทาสีนี้มาก่อนสีนี้เป็นสีที่แบบฮะฉันไม่ทาไม่ได้หรอกเพราะว่าสีผิวแบบนี้อะไรแบบนี้นะคะแต่ปรากฏว่าพอทาสีนี้ไปแล้วเนี่ยนะโอ้โหแบบ มันใช่มันโดนนะคะแล้วก็ด้วยเนื้อสีของเจ้าตัวนี้เนี่ยนะคะของเซตนี้เนี่ย Love Lola Lipstick เนี่ยพอทาไปแล้วมันให้ความรู้สึกแบบเอ้ย แทนที่มันจะแห้งนะคะมันกลับรู้สึกโอเคชุ่มชื่นใช้ได้แล้วอย่างคือเวลาพูดไปพูดมาพูดทั้งวันแบบนี้นะคะก็ยังสามารถที่จะแบบติดแน่น <laughs> ทนนานอยู่บนริมฝีปากของดิฉันได้แปลว่ามันต้องโอเคแล้วก็เวลาทานอาหารอันนี้ต้องบอกนะเวลาทานอาหารนะคะสมมติทาลิปสีนี้พอคุณทานไปเรื่อยปุ๊บนะมันก็จะยังมีสีติดอยู่นะคะพิมแนะนำว่าหลังจากที่ทานเสร็จให้เอาทิชชู่นะคะค่อยๆเกลี่ยเสร็จแล้วเอานิ้วเนี่ยนะคะตบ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 อีกทีจะได้สีเดิมที่ soft กว่า smooth กว่านะคะอันนี้คือแบบลองมาแล้วเพราะว่าบางทีหลายคนที่อยากจะทาลิปที่มันเป็นสีแบบเนื้อ matte สีเข้ม opaque อะไรแบบนี้อาจจะรู้สึกกลัวนิดนึงนะคะหรือว่าถ้าเกิดกังวลใจมากเลยได้สีประมาณนี้มานะให้แนะนำนี้ค่ะเอานิ้วแตะๆอย่างนี้นะคะแล้วก็ลงบนริมฝีปากคุณก็จะได้สีออกแนวละเลื่อรวมไปถึงสีโทนนี้เนี่ยนะคะสามารถที่จะทาแก้มได้ด้วยนะนี่ให้ดูนิดหนึ่งอันนี้คือแบบว่าใช้นิ้วแตะๆนะคะ จะได้สีที่แบบว่า soft ๆกำลังดีคุณอาจจะคิดว่าโอ้โหถ้าเกิดทาทั้งปื้ดอย่างนี้มันเข้มมากเลยรับไม่ไหวนะคะแนะนำอย่างนี้เลยค่ะแล้วก็ลงตรงแก้มได้ด้วยนะก็คือเรียกว่าคุณจะได้ปากกับแก้มที่จะออกมาเฉดเดียวกันค่ะเอาละค่ะวิดีโอนี้นะคะแหมไปไวมาไวเคลมไวนะคะจบไวขนาดนี้ถ้าเกิดว่าอยากจะลองนะคะแนะนำว่าไปลองที่เคาน์เตอร์เพราะสีเขาเยอะจริงๆค่ะไม่ได้มีเฉพาะสีโทนนี้เท่านั้นนะคะลองไปดูค่ะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณมากที่ติดตามชมวิดีโอนี้กันจนจบค่ะแล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะ